เปิดประสบการณ์ใหม่ไปกับ OPPO Find X8 Series 5G
AI Telescope Zoom Zoom AI ชัดไกล 120x มอบภาพคมชัดทุกรายละเอียด โหมด Hasselblad Portrait ถ่าย Portrait สวยเป็นธรรมชาติ โดดเด่นสมจริงในทุกช็อต จะถ่ายมุมไหนก็เป๊ะ AI Enhance Clarity ปรับรูปฟิล์มเก่าให้กลับมาคมชัดพิเศษระดับ 4K AI Eraser วงปุ๊บ ลบปั๊บ หายวับไปกับตา ดีไซน์ขอบสี่เหลี่ยม บางเฉียบ โดดเด่นพร้อมดีไซน์ Cosmos Ring สุดคลาสสิก จอโค้งแบบ Infinite View จับถือสบายมือ พร้อมดีไซน์ Cosmos Ring มอบความโดดเด่นและพรีเมียม กล้องหลัก 50 ล้านพิกเซล กล้อง Ultra Wide 50 ล้านพิกเซล กล้อง Telephoto 50 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 32 ล้านพิกเซล ชาร์จไวพร้อมในทุกการใช้งาน 80 วัตต์ SuperVOOC
สามารถหาซื้อได้แล้วที่ Jaymart ทุกสาขาหรือ jmartstore.com อย่าลืมติดตามช่องทางอื่นๆของ Jaymart ด้วยนะ